สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าเรามีอิทธิพลต่อคนรอบตัวยังไง อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ และเป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่ของใครคนใดคนเดียวนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำรับแรกกันเลย ขอถามไพ่หน่อยนะว่า พลังงานของคุณ พลังงานของคุณคุณเขาส่วนใหญ่เนี่ย มีอิทธิพลต่อคนรอบตัวของเขายังไง อืม ออกมาซ้อนกันทุกคน ใบนี้นำ ใบนี้ขยายแล้วกัน ปิดไว้ก่อน โหไพ่สำรับต่อมา พลังงานส่วนใหญ่ของคุณคุณเขาไปมี เป็นพลังงานคล้ายๆกับคุณไป ไปเสริมสร้างไปเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาได้มีพลังฮึดนะ ไอมีความรู้สึกแบบนั้น ไปทำให้เขาไปปลุกใจอ่ะ เหมือน เหมือนถ้าเป็นเพลงก็ พร้อมออกศึก พร้อมออกศึกเลยนะคะ เปิดประตูออกไปคือไม่ได้คาดหวังว่าผู้คนข้างนอกจะต้องนิสัยดีกับเราเสมอ ใจดีกับเราเสมอนะคะ เปิดประตูออกไปคือพร้อมที่จะ ที่จะเห็นความเป็นธรรมชาติของสถานการณ์ ความเป็นธรรมชาติของผู้คนนะคะ มองแล้วว่าไม่มีอะไรบังเอิญแน่ ถ้าเปิดประตูออกไปจะต้องไปทำงานกับคนนี้ จะต้องไปเจอสถานการณ์กับคนนี้ ดูเหมือนเขามีความเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะผ่านไปได้ ตัวคุณเองไปมีอิทธิพลไปเป็นกำลัง เอ่อ ไม่ได้ไปกับพวกเขาหรอก แต่ว่าไป ไปเป็นแรงบันดาลใจ ไปเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาไม่กลัว ไม่กลัวที่จะ กล้านะคะนะกล้าที่จะออกไปสานความฝันแบบนี้ก็ได้นะอ่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะสานความฝันทุกคนมีความฝันสมมติว่าทุกคนตั้งใจแล้วว่าผมอยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหารอยากเป็นคุณหมอนั่นคืออาชีพเป็นความฝันหรือว่าอยากจะไปเจอคนคนนี้จังคนที่เราชื่นชอบหรือว่าคนรักของเราความฝันก็คือไปหาเขาไปพบไปเจอหน้าเขาเพื่อที่จะไปมีแรงบันดาลใจเสริมขึ้นไปอีกนะคะให้ มันเหมือนกับความชุ่มชุ่มฉ่ำอ่ะชุ่มฉ่ำภายในจิตใจ จะบอกว่าคุณไปมีอิทธิพลในการ ชุบนะคะชุบชุบเลี้ยงหล่อเลี้ยงหัวใจของพวกเขาให้มีกำลังอย่างเงี้ยก็ได้อืม อืม ไม่ใช่แค่เพียงพวกเขานะมันมีพลังงานพลังงานของคุณเนี่ยอิทธิพลของคุณเนี่ยมันดีต่อส่วนรวมเพราะว่า อะอย่างสมมติว่าคนที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยมีอยู่สิบคนเนี่ยแล้วพวกเขาพอได้พลังงานจากคุณไปแล้วเนี่ย พวกเขาก็ มีแรงบันดาลใจที่จะทำหน้าที่ของพวกเขาเหล่านั้นพวกเขาอยู่ในกลุ่มไหนองค์กรไหนล่ะถ้ากลุ่มนั้นองค์กรนั้น มีสักสิบยี่สิบคนแล้วคนในองค์กรนั้นก็มองพวกเขาเหมือนคล้ายๆกับเขามองคุณอีกนั่นก็เหมือนกับ เป็นเป็นพลังงานที่ ดีต่อส่วนรวม เกิดความสามัคคี เกิดสติปัญญานะคะการแก้ไขปัญหาแบบร่มเย็นการผ่านสถานการณ์ได้แบบมุมมุมมองที่แปลกใหม่นะคะพวกเขาก็จะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นตามลำดับเองนะคะ แล้วแต่สถานการณ์ของใครเลยแล้วก็ไม่กลัวมันมีความไม่กลัว เอ่อไม่มีอะไรมาบล็อกในชีวิตของพวกเขาแล้วเวลา ถ้าคนเรามีแรงบันดาลใจนะสู้รบมีแรงบันดาลใจในการต่อสู้ในการสู้รบเนี่ยเขาไม่กลัวแล้วนะ อืม อืมตัวของคุณอะ มีอิทธิพลในด้านของถ้าจะแยกเลยก็คือว่าถ้าคุณเป็น หัวหน้าอ่ะเป็นหัวหน้าเป็นสไตล์อ่ะการใช้ชีวิตแบบผู้นำก็ได้อาจจะไม่ได้มีตำแหน่งหรอกไอแต่ว่าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราดูแลผู้อื่นแต่ว่าฝึกให้ผู้อื่นมีวินัยอะไรเงี้ย เป็นเป็นผู้นำกับเป็นทาสเนี่ยไม่เหมือนกันเป็นทาสก็คือยอมเขาหมดเขาอยากได้อะไรก็ให้เขาหมดอันนั้นอย่าคิดว่าตัวเองเป็นผู้นำนะถ้าผู้นำก็ต้องมีกฎเกณฑ์นะมีระบบนะคะไม่ทำให้เสียระบบ บอกว่าประมาณนี้ก็คือประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าทาสเนี่ยเขาจะบีบบังคับเราจะเอาอะไรกับเราก็ได้ไม่ได้นะคะ ดังนั้น เอ่อเขาก็จะได้พลังงานแบบเนี้ยนะคะก็คือวินัยจากตัวคุณเหมือนคุณ มีความเหมือนไหมไอ้ก็ไม่รู้หรอกถ้าเป็นครอบครัวถ้าคุณเป็นคุณพ่อเขาก็คงดูแบบแล้วเขาก็มีการ balance ในชีวิตไม่ได้เอาพลังงานนี้ไปข่มเหงใครมีพ่อเป็น boss แล้วคุณก็จะสอนให้ลูกนะคะมีความนอบน้อมถ่อมตนนะคะมีแรงบันดาลใจในลักษณะของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นยังไงที่แบบไม่ไม่โดดเด่นไปกว่าใครไม่ให้ใครเขาหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะ คำพูดของคุณด้วยนะคะดู ดูรื่นดูรื่นไหลอ่ะคำพูดวีจะเป็นพูดแบบคล้ายๆนักปราชญ์ก็ยังได้เลยนะคะมันทำให้ไปปลุกใจของพวกเขาอ่ะ โครงสร้างเหรอการมองหรือหรือคุณอาจจะปูพื้นฐานอะไรในชีวิตของตัวเองนะคะ คือตอนนี้เหมือนเป็นรูปเป็นร่างละก็คือการผลลัพธ์นั่นเองคือคุณลงมือกระทำอ่ะ การลงมือกระทำของคุณมันออกเป็นรูปเป็นร่างนั่นเอง นะคะค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเนี่ยคือตัวของคุณเลย นะคะไม่คือไม่ได้ฝันกลางวันฝันแล้วออกไปทำด้วยฝันแล้วลงมือด้วยกล้า เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตที่คุณมีอิทธิพลต่อพวกเขาก็คือเขาเห็นผลลัพธ์เขาเห็นสิ่งที่คุณทำมันเมื่อก่อนอาจจะเป็นนามธรรมทุกวันนี้แปลสภาพจากนามธรรมมาเป็นรูปธรรมแล้ว แล้วก็คือเป็นต้องเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือได้แน่ๆค่ะเพราะว่าเนี่ยมีพลังงานของความมีสัจจะหรือว่าไม่คดโกงใครอยู่ในนั้นนะคุณ ถ้าเกิดว่าตัวของคุณเองนะมีทรวดทรงองค์เอวออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะดูแลการทานอาหารของตัวเองนะคะ มันก็แน่นอนว่าเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขารู้สึกอย่างอย่างแรกเลยก็คือว่าโอ้โหทำไมคุณดูแซ่บจังเลยดึงดูดจังเลยทำยังไงนะอยากจะมีพลังงานแบบนี้อยากจะเดินผ่านซอยนั้นก็ได้ยินเสียงวิดวิว <laughs> ไม่หรอกก็อยากจะมีพลังงานที่สุขภาพดีแข็งแรงนั่นแหละนะคะ เออรักษาดูแลร่างกายของเรานะคะแก่เฒ่าไปเนี่ยสมมติว่ายกของอ่ะหกสิบเนี่ยยกของสิบโลได้อยู่สิบห้าโลได้อยู่ข้าวสารอย่างเงี้ยหรือว่าไปซื้อเอาข้าวสารเองยังอ่าอุ้มใส่รถเข็นได้อยู่นะคะอุ้มใส่รถได้อยู่อย่างเงี้ยไม่ต้อง มันเหมือนกับเรายกเวทนะ <laughs> แต่ว่าคงไม่ได้ยกสิบกิโลทุกวันหรอกมั้ง <laughs> การที่ตัวของคุณเองไม่ใช่คนที่ไป ไปรับเอาคำนินทาของใครเข้ามาใส่ในชีวิตนะคะ เขาอยากพูดยังไงพูดดีพูดร้ายกับเราก็ เรื่องของเขานะคะ เขาคงต้อง หัดแล้วแหละต้องฝึกไม่อยากพูดเรื่องของใครชาวบ้านละอย่างเงี้ยระมัดระวังตัว ความเชื่อมั่น คุณไปทำให้เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองจริงๆนะเชื่อว่าตัวเองทำได้อะเนี่ยก็คือเขาขุดศักยภาพของตัวเองได้ก็เพราะตัวคุณนั่นแหละ นั่นก็คือว่าถ้า ถ้าคุณทำได้เขาก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่พลังงานแบบ เอ่อต้องจะทำลายนะ เหมือนใครอ่า ถ้าคุณเห็นเด็กน้อยที่เขาแบบกล้าแสดงออกมีความสามารถบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะมาว่าอุ้ยน้องคนนั้นยังทำได้เลยเราก็ต้องมีความกล้าเหมือนกันแหละนะคะอาจจะพูดใน พับลิกนะ เป็นแรงบันดาลใจแบบนั้น ไปผลักดันของให้พวกเขา นะคะได้ดึงอะไรที่เขามองว่าตัวเขามันไม่น่าไม่น่าจะทำได้แต่เขาทำได้เขาเขามองเห็นศักยภาพในตัวเองบางคนมองเห็นนานแล้วแต่อายไม่กล้า ไม่กล้าทำ แต่พอมาเจอคุณแล้วเหมือนปรับนะคะปรับเปลี่ยนความคิดนะคะชีวิตเปลี่ยนเลยทีเนี้ย เมื่อก่อนไม่มีความเชื่อในตัวเองนะแต่ตัวคุณเนี่ยไปมีอิทธิพลให้เขารู้สึกว่าลองเชื่อตัวเองสักครั้ง หรือคำพูดของคุณอาจจะไปบอกเขาก็ได้พี่เชื่อว่าเธอทำได้แค่นี้เองคำพูดจากคุณพี่เชื่อว่าเธอทำได้เขาทีนี้เขาเชื่อในคำพูดคุณไงเขาก็เลยไปลองทำดูอ้าวทำได้จริงๆนะคะ ความว่างความโอ้โหซ่อนซ่อนความมี The Queen ไว้นะคะ โอ้ คุณไปมีอิทธิพลยังไงต่อชีวิตเขา เขาแอบเก็บคุณไว้ข้างในนะ เขาเหล่านี้คุณอาจจะ ไม่ได้ยินหรอกว่าเขาคงมาบอกพี่พี่ผมขอบคุณนะที่ได้กำลังใจจากพี่ที่ทำให้ผมได้แบบก้าวมาถึงจุดนี้หรือว่าที่ผมให้กล้าแสดงออกในวันนั้นสัปดาห์ที่แล้วนะผมขอบคุณมากเขาคงไม่พูดแบบนี้หรอกเพราะเขาซ่อนคุณไว้ข้างใน เป็นพลังงานที่ลึกล้ำเลยเป็นพลังงานควีนอะคุณไอดอลไหมล่ะ อืม มีหรือ มันเป็นพลังงานของเอ่อความคิดลึกซึ้งนะคะคุณมันเป็นพลังงานของความคิดลึกซึ้งแต่ว่าความลึกซึ้งความละเอียดเนี้ยมันมันดูมีกำลังจังอืม มันเป็นกำลังมันเป็นอาจจะเป็นคำพูดที่แบบเพราะนะเพราะไพเราะแต่ว่ามันแฝงอะไร ความเป็นไปได้อะมันมีความเป็นไปได้อยู่ในนั้นนะคะ แต่ว่าใดๆก็คือว่าเขาเชื่อมั่นนะว่าเหมือนตัวของคุณเองอ่ะเป็นคนที่พูดยังไงแล้วทำ อันก็เลยดูมีพลังในคำพูดนะ อืมไอมีความรู้สึกนะอันนี้ความรู้สึกของไอยกตัวอย่างละกัน ผู้คนเหล่านั้นมองว่าคนคนนี้ผู้หญิงคนนี้แม้จะเป็น The Queen แต่มันแต่คือว่าความห้าวหาญของคุณต้องมีอยู่ในใจแน่ๆแล้วก็ทำอะไรก็คือประสบความสำเร็จไอนึกถึงมาดามแป้ง อ่าไอนึกถึงแบบนั้นเลยตัวของคุณเองอ่ะจะมีลักษณะคล้ายๆแบบนั้น อืมคือไม่ไม่ได้มองว่าตัวเองแบบเจ๋งกว่าใครเก่งกว่าใครแต่ว่าเขาเป็นคนที่ แม้ไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนแต่ว่าเป็นคนที่มีความฉลาดมีความล้ำลึกนะคะในการดูคนหรือว่าในการให้กำลังใจในการ cheer up คนนะคะ อ่าเหมือนเขาแล้วเขาก็มีพลังงานที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วแล้วเขาลงมาทำสิ่งสิ่งนี้แล้วผู้คนเขาก็มองว่าผู้หญิงคนนี้ เขาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีแต่คนแบบเชื่อเชื่อฝีมือ เชื่อมั่นเลยว่าที่พูดออกมานะซื่อตรงที่พูดออกมาเนี่ยจริงนะไม่ได้ไม่ได้แกล้งชมอะไรอย่างเงี้ย มีพลังงานครั้นก็ขออนุญาตที่แบบเอ่ยชื่อเนาะเอ่ยชื่อบุคคลคนนี้ก็คือสิ่งที่ดีอะค่ะคุณเป็นสิ่งที่ดีไอบอกว่าคล้ายๆนะไม่ได้เหมือนเขานะคะ ก็เลยอยากให้นึกภาพออกเพราะว่า มันเป็นพลังงานปลุกใจอะทำยังไงล่ะที่ให้นักกีฬาเชื่อเชื่อว่าตัวเองทำได้แล้วก็ พลังงานของผู้หญิงคนนี้เขามี ผลลัพธ์ในชีวิตของเขาที่มองเห็นเป็นรูปธรรมหลายอย่างนะคะก็เลยนึกภาพออกมาให้คุณได้เห็นนะก็เลยสมมุตินะคะขึ้นมา ว่าคล้ายๆตัวของผู้หญิงคนนี้ท่านนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ มีมากมีน้อยก็ต่างกันไปนะคะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะแล้วก็พานักเรียนไปแข่งขันอย่างเงี้ยนักเรียนก็มีทั้งแบบทั้งนักเด็กเรียนทั้งเด็กเกเรเกตุงแต่เขาเชื่อฟังคุณไง มีพลังแบบนั้นนะคะ <laughs> เป็นที่รักทั้งเด็กเรียนและเด็กเกเร <laughs> น่าเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองหรือเปล่านะ เออการที่คุณเป็นคนที่ดูแลญาติพี่น้องอะไรนะหรือดูแลพี่ๆน้องๆแต่มีความเป็นผู้นำนะไม่ใช่มีลักษณะเป็นทาสญาติพี่น้องนะก็คือพวกเขาเชื่อฟังคุณนะคะคุณก็ไม่ได้ไปบังคับเขาด้วยเหมือนเหมือนกับว่าเอ่ออ่าน้องสองคนนี้ฟังพี่อย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ดูแลน้องอย่างมีความเอื้อกันอยู่มีความเกื้อกูลกันสิ่งที่ทำให้ต่างคนต่างเคารพกันก็คือว่ามีความเกื้อกูลกันแล้วทีเนี้ยเขาเขาชอบจังเลยบรรยากาศแบบเนี้ย บรรยากาศบ้านๆเลยนะคะเข้าใจง่ายนะคะไม่ซับซ้อนแล้วก็ทำได้จริงเกิดขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ย มีพลังจังเลยอย่างเงี้ยคน อืม ว่าทำไมไพ่ซ้อนเยอะจังเลยอะเราว่าเราล้างเราสับดีแล้วนะ อืมอ่าไม่ใช่คนแบบเครียดๆนะเป็นคนจริงจังเป็นคนจริงใจแต่ไม่ใช่ไปคาดหวังให้ใครแบบต้องมาเครียดมาทุกข์นะคะ ไม่ใช่คนแบบนั้นเลยแต่มีความเชื่ออีกละนะ คือประมาณว่าตัวของคุณน่ะเชื่อว่าฉันทำได้เชื่อว่าไปได้นะคะลองอีก คนที่มีความเชื่อชนะไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำอะไรก็ทำด้วย พลังงานที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปคิดไปทำไปนะคะมีความเชื่อไม่ได้หยุดนะแต่ไม่หยุดไปเรื่อยๆไม่หยุดแล้วมีความรีแลกซ์ก็เหมือนกับคนเราเวลาที่เรามีความรีแลกซ์ ผ่อนคลายถ้าเราผ่อนคลายเราเรียนอะไรก็ได้ในโลกนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบต้องเอาให้ได้บีบคั้นตัวเองนะคะ บังคับตัวเองเนี่ยมันก็จะเรียนได้อยู่แต่ว่ามันจะมันจะจำได้แค่ระยะสั้นอะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราเรียนรู้อะไรแล้วด้วยการผ่อนคลายมันก็จะอยู่กับเราได้นานนะคะแล้วมีความเชื่อไปอีกความเชื่อในตัวของคุณเองอะแล้วคุณทำให้เป็นรูปเป็นร่างมันทำให้พวกเขาเชื่อในตัวคุณแล้วก็เชื่อในตัวของเขาอีกด้วย อืม ไอมีความรู้สึกว่าตัวของคุณคุณเนี่ยที่มีอิทธิพลต่อคนรอบตัวเนี่ยมันเหมือนกับ การที่คุณศรัทธาอะไรใน ในสิ่งที่คุณมีสักอย่างนั่นแหละ แรงศรัทธาของคุณนะคะ ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันทำให้ดูมี passion อะ ศรัทธานะคะแต่ว่ามีปัญญาอยู่ในนั้นนะคะไม่ได้มีความงมงายมีกำลังมีพลังมันก็เลยดูเวลาที่เรามีปัญญาในการศรัทธาคือการที่เราใช้วิจารณญาณนะในการทำดูซิเหมือนกับ เชื่อแบบนี้เหมือนแค่เหมือนสงสัยในความเชื่อของตัวเองก็เอามาพิสูจน์ก่อนเอามาปฏิบัติเอามาลองก่อนอ้าวดันออกมาเป็นรูปร่างจริงๆตามที่อาจารย์บอกเลยค่ะอะไรเงี้ยตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ไม่เชื่อในสิ่งอาจารย์พูด แต่ว่า ไหนลองมาทำดูซิก็ใช้ปัญญาตัวเองไปด้วยตึ้งตึ้งตึ้ง ออกมาเป็นขั้นเป็นตอนอาจขั้นตอนอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนอาจารย์ก็ได้แต่มันเป็นวิถีใครวิถีมันแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันได้ไงผลลัพธ์เจ๋งมากเลยค่ะใส่ passion เข้าไปในปัญญาอีกว่าพิสูจน์ดูซิว่าทำได้ไหมแล้วออกมาปุ๊บแล้วมันทำให้พวกเขารู้สึกว่า เออมันเกินคาดอ่ะมันเหมือนกับมันไม่ใช่ว่าจะมีทุกคนนะที่จะเอาแบบมาทำแล้วก็ใช้วิจารณญาณใส่ปัญญาอะไรลงไปแล้วก็ทำให้เป็นรูปเป็นร่างส่วนใหญ่ก็คือได้ยินอะไรมาแล้วเชื่อเลยอย่างเงี้ย แต่ของคุณเนี่ยจะ เอามาลองดูก่อนนะขอลองดูก่อนอย่างเงี้ยใช้เวลาสักระยะหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าผิดเรารับเองถ้าถูกก็ถือว่ากำไรอย่างเงี้ย อืมก็ตัวของคุณเองคนที่มีความรู้ความสามารถด้วยนะคะเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ นั่งหลับตาแล้ว เอ่อเราพูดนะคะแล้วกล่อมคนอื่นไม่ใช่แบบนั้นนะคะไม่ได้นั่งจุดเทียนไขแล้วเห็น เอ่อแล้วก็พูดออกมาแต่ว่ามีประสบการณ์มันมีการที่ได้อ่านได้ฟังมาแล้วเอามาทดลองทดสอบดูนะคะเปิดดูเปิดอ่านนะคะ มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะทีนี้มันก็เลยดู เหมือนคนที่ ไม่ได้ ไม่ได้ ทำเพราะว่าคนอื่นสั่งอะ จะเป็นคนที่ต้อง ต้องมาด้วยตัวเองต้องทำด้วยตัวเองถึงคนอื่นสั่งก็ยัง ขอดูก่อนนะขอลองลองดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบในงานเร่งด่วนที่แบบหัวหน้าบอกว่าหัวหน้าให้สั่งว่าต้องไปเอ่อ ไปดูพื้นที่นั้นหน่อยอันตรายมากตอนนี้คุณจะแบบต้องเดี๋ยวก่อนนะหัวหน้าเอ่อขอดูขอแบบใช้วิจารณญาณนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะในงานก็คือในงานนะคุณก็ต้องต้องชั่งละนะคะแต่ไม่ได้เอ่อไม่ได้กล้าที่จะสอนคุณหรอกคุณรู้แหละว่า ไอหมายถึงอะไรหน้างานใช้ปัญญาแบบไหนอะไรยังไงนะคะ อืม มันมี ความศรัทธาที่แรงกล้านะคะในตัวคุณที่มีอิทธิพลต่อพวกเขา โดยตัวของคุณเองทำกับตัวของคุณเองก่อนนะคะ แล้วมันได้ไงอาจจะเป็นเขาอาจจะดูจาก เพื่อนรอบข้างคุณก็ได้ที่เขาบอกว่าคบคนเช่นไรย่อมเป็นคนเช่นนั้นเพื่อนที่อยู่รอบข้างของคุณก็เป็นคนที่ใจเย็นเป็นคนที่ลงมือทำจริงเอาจริงอย่างเงี้ยก็ได้ผลลัพธ์ออกมาจริงๆนะคะไม่ได้ไปซื้อมาแล้วก็มาแซงว่าอันนี้ฉันทำต่อให้เรียนปริญญาโทก็ฉันเรียนจริงฉันไม่ได้ไปจ้างใครทำวิทยานิพนธ์อะไรอย่างเงี้ยอ่านจริงเขียนเองจริงไปโน้ตเองกับมือจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเป็นคนที่ ความฝันอ่ะมีความฝันที่ยิ่งใหญ่มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไง แล้วแสดงว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่และเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของคุณอ่ะคุณทำให้พวกเขาได้เห็นจริง บางคนเนี่ยฝันในลักษณะนักกีฬาทีมชาติเลยนะคะพูดไว้ตั้งแต่ยังเด็กนะคะเก้าขวบสิบสองขวบอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติทุกวันนี้เป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วอ่าอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยคนรอบข้างเขาก็มองว่าเอ้ยถ้าเรารู้จักตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรตั้งแต่เด็กมันจะดีนะเราจะได้เดินทางแบบมันจะได้ไม่เขวอ่ะถ้าบอกว่าชอบฟุตบอลก็เรียนฟุตบอลเลยนะไปในด้านนั้นเลยตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ประสบความสำเร็จก็มีตั้งไว้แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ได้ล่ะมีแผนสองแผนสามไหมอะไรเงี้ย อ่ะถ้าไม่ได้ก็เป็นนักกีฬาอะไรดีนะอะไรเงี้ยคิดไว้หรือว่าเราจะเป็นเรียนวิทยา เป็นอาจารย์พละไหมอย่างเงี้ยค่ะ ใดๆก็คือก็ยังอยู่ในลักษณะที่เป็นกีฬาอยู่ดีนะคะถึงเราไม่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติไปไปแข่งก็มีแผนสองไว้เฮ้ยเราเป็นอาจารย์ก็ได้นี่เราอาจจะเป็นโค้ชก็ได้นี่แต่ว่าก็จะเป็นในกีฬาที่เราชอบอ่ะ ก็ไม่ได้บีบไม่ได้บีบคั้นตัวเองแต่ก็มีแผนสองแผนสามให้ตัวเองเผื่อมีพลังงานอะไรที่เผื่อเพราะว่าเดินในทางสายกลางด้วยนะคะเผื่อไว้เผื่อซ้ายเผื่อขวาเป็นคนตรงถ้าแบบตรงเกินไปก็ชนตอตายเลยอะไรเงี้ยตรงแล้วชนต้นไม้เลยมันก็ไม่ไหวมันต้องมีการเผื่อด้วยมีหย่อนมีตึงอะไรเงี้ยเนาะ เป็นคนที่ดูแบบ แข็งกล้านะมี power จังเลยกับเส้นทางของตัวเองอะ เป็นคนที่มีความยืนหยัดในเส้นทางของตัวเองมีเป้าหมายในตัวเองเลยนะ เออมีพลังงานคล้ายๆกับโค้ชคล้ายๆกับคุณครูแหละ แล้วมีสปิริตอยู่ข้างในด้วยนะคุณคือเป็นคนที่ไม่กลัวว่าใครจะได้ดีกว่าความเป็นคุณครูเนี่ย เขามีพลังถ้าคนที่มีสปิริตจริงๆนะไม่แต่ว่าไม่เราไม่พูดถึงคุณครูที่เขาทำแบบผิดจริยธรรมหรือว่าจรรยาบรรณเนาะเราพูดถึงคุณครูที่เขาแบบพานักเรียนไปแข่งขันพานัก support นักเรียนให้ใจนักเรียนให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือคือเป็นโค้ชไปแล้วอะไรเงี้ยมีพลังงานแบบนั้นอยู่ ความเข้มแข็งทางด้านจิตวิญญาณเลยอะคุณ การมองอะไรที่แตกต่างมองนักเรียนขาดด้วยนะ รู้ว่าเด็กคนนี้ถนัดทางนี้ก็สนับสนุนเขารู้ว่าอ๋อในห้องเนี้ยเด็กเนี่ยก็ไม่ได้ทุกคนนะว่าจะเก่งเหมือนกันหมดบางทีเขาอาจจะเก่งในด้านของการ ทำอาหารหรือว่าพละก็ได้นะคะ อ่าแล้วก็ให้ความรักนักเรียนทุกคนเท่าๆกัน โอ้มีแต่แบบ จิตใจดีงามอ่ะคุณคิดดีจิตใจดีนะคะ เป็นพลังงานของความรักนะคะ อืมร่มเย็นจังเลยนะ มีความร่มเย็นไม่ถือสาหาความจริงใจอ่ะจริงใจร่มเย็น อืม ทีนี้มาดู ไพ่ทาโร่นะคะ บางพลังงานเนี่ยมีคนแอบรักแอบชอบด้วยนะนึกถึงไปในด้านโรแมนติกแล้วอะแปดเหรียญนะ ความขยันน่ะไปมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างนะคะไปเป็นแบบอย่างก็ยังได้เลยนะคะ อยากทำอะไรอยากได้อะไรต้องทำเอาไม่ใช่ไปโลภเอาของเขาอะไรอย่างเงี้ย ลำบากแค่ไหนก็ ในเมื่อเลือกเส้นทางของตัวเองแล้วอย่าได้กลัวอย่าต้องแบบ เออกลัวจะต้องไป ทำเขาเรียกว่าอะไรอะ ต่อชีวิตต่อชะตาอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปทำหรอกทำเดินทางยังไงที่แบบ ถึงมันจะลำบากแต่เราก็อย่าไปทำไปประมาทกับชีวิตก็พออะไรอย่างเงี้ยไปแสดงว่าบุคคลรอบข้างเขาเห็นทั้งด้าน เวลาที่ อ่าเวลาที่อยู่สูงคุณก็ไม่หลงเวลาลงก็ไม่ท้อจะมีพลังงานแบบนี้อยู่นะคะยากแค่ไหนก็จะไปเขาก็คงเห็นเส้นทางของคุณช่วงที่คุณลำบากช่วงที่คุณฝ่าฟันนะคะ พอมาทุกวันนี้พอมีแปดเหรียญนี่ก็ยังทำอยู่เสื้อผ้าก็ยังเสื้อผ้าใส่แบบเดิมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนใส่ยังไงทุกวันนี้ก็ใส่งั้นแต่ว่าสะอาดสะอ้านแต่ว่ามันเป็นการในการงานที่ลงไปคลุกนะแต่ถ้าเกิดมีการเชิญไปงานเลี้ยงไปงานที่มัน <coughs> ที่เจ้าของเขาให้เกียรติเราเราก็ต้องให้เกียรติสถานที่เหมือนกันก็เหมือนจะ ดูมีกาลเทศะด้วยอย่างเงี้ยคุณ ไม่กลัวงานหนักไม่กลัวนะไม่กลัวงานหนักสิบไม้ก็มาเลย มีอิทธิพลก็ถ้าคุณเป็นหัวหน้านะลูกน้องขี้เกียจไม่ได้เลยเนี่ยเห็นหัวหน้าทำเขาก็ต้องลงมาทำเผลอๆตัวคุณเองลงไปทำกับลูกน้องเลยใครไปส่งงานให้หน่อยเนี่ยลูกค้าไหม ลูกค้ารออยู่อะไรเงี้ยพนักงานทุกคนอาจจะกำลังแก้ไขปัญหาอะไรอยู่อ่ะไม่เป็นไรมาไปเองเออ ไปส่งเอง พวกเขาก็ได้แบบอย่างเลย และเป็นคนถ่อมตัวเป็นคนที่มีศีลมีธรรมนะคะ เออ ไม่ได้มีพลังงานแบบโอ้อวดต่อให้มีความรู้ก็ใช้ได้ถูกที่ถูกคนถูกเวลานะคะต่อให้มีโภคทรัพย์เยอะก็ ไม่เบียดเบียนใครอ่ะมีไว้เพื่อไม่ได้ไม่ได้แบบเพื่อสะสมอะไรมากมายนะก็มีบริจาคบ้างให้ทานบ้างแต่ว่าก็หาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองอาจจะมีโปรเจกต์เล็กน้อยๆนะคะ ไม่ได้ตระหนี่ทีเหนียว ให้คำ ให้คำแนะนำคนโดยที่แบบไม่ได้หวังผลประโยชน์ ไม่ได้หวังว่าเธอจะต้องมาตอบแทนฉันนะ ต้องมารู้ไหมว่าได้ดีทุกวันนี้เพราะใครอะไรเงี้ยจะไม่มีในชีวิตคุณ ให้แล้วให้เลยทำแล้วก็จำไม่ได้ว่าให้อะไรไปนะให้ทานก็จำไม่ได้ว่าให้ใครไปบ้างไม่รู้เลย ความโรแมนติกมีนะคะ ไอเดียความคิดของคุณเนี่ยดูบางทีดูแบบซับซ้อนจังเลย แต่มันลึกซึ้งจังเลยนะคะ เข้าใจอะไรในความลึกซึ้งลึกซึ้งได้ง่ายนะคะ ความซับซ้อนลึกซึ้ง คนที่มีเสน่ห์เนาะอืม อ่าใต้สำรับได้หนึ่งไม้นะคะ พลังความคิดนะ มีอิทธิพลต่อคนรอบข้างเช่นกัน พลังความคิดเสน่ห์แรงดึงดูดนะคะ การที่เป็นผู้ผู้เข้าใจในสติปัญญานะคะ เข้าใจในคนเข้าใจในสมาธิของตัวเอง แล้วก็รู้ด้วยว่าคนรอบข้างเนี่ยขาด สมาธินะช่วงนี้หรือที่ทำงานก็เหมือนกัน แก้ไขปัญหาให้ผู้ที่ขอคำแนะนำได้นะคะ อย่างตรงประเด็นนะคะ แล้วก็ไม่รำคาญด้วยเวลาที่ใครเข้ามา ขอคำแนะนำดังนั้นมันเป็นแบบอย่างนะ แบบอย่างโดยที่เขาแอบเก็บคุณเป็นแบบอย่างไว้ในใจนะไอชอบเนี่ย อันนี้แรงแรงมาก คือจะวนเวียนวนเวียนพลังงานเนี้ยจะวนเวียนอยู่ตลอดเวลาว่าเหมือนเป็นควีนในใจของพวกเขานะ อิทธิพลที่มีต่อพวกเขาจะเป็นความงามของคุณได้ด้วยความสวยความงาม หรือถ้าคุณเป็นท่านผู้ชายก็คือคุณมีพลังงานของความที่เป็นคนที่เข้าใจผู้หญิงเข้าใจจริตผู้หญิงไม่ ถ้าไม่ชอบเขาเหมือนกับปฏิเสธนุ่มๆค่ะเป็นนะคะไม่ปฏิเสธจนเขาเป็นศัตรูเราแต่ปฏิเสธแบบทำยังไงที่แบบเขาไม่ได้ลุ่มหลงเราเหมือนเมื่อก่อนแต่เขาก็ยังเป็นกัลยาณมิตรกับเราได้โดยที่ไม่ได้หวังให้เราไปรักเขาอย่างเงี้ย อ่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ